จัดการคลังสินค้าให้แม่นยำ ไร้ผิดพลาด ด้วย Bplus Packing List แก้ปัญหาสินค้าคงคลังไม่ตรงจริง ส่งผิดรายการ ลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพ Bplus Packing List ไม่ใช่แค่เอกสารจัดส่ง แต่เป็นเครื่องมือสำคัญในการบริหารคลังสินค้า ระบบช่วยตรวจสอบความถูกต้องของสินค้า ลดความผิดพลาดในการจัดส่ง โดยตรวจสอบให้มั่นใจว่าสินค้าส่งตรงตามที่ลูกค้าสั่ง หรือตามเอกสารเบิก ผ่านการใช้งานบาร์โค้ด ซึ่งช่วยเพิ่มความรวดเร็วและแม่นยำในการตรวจสอบสินค้า นอกจากนี้ ระบบยังช่วยควบคุม และทวนสอบให้สินค้าตรงกับเอกสาร ลดปัญหาสินค้าคงคลังที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง ส่งผลให้ต้นทุนลดลง และเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ Bplus Packing List ช่วยตรวจสอบได้ทั้งเอกสารใบจอง ใบขายสินค้า ใบเบิก หรือใบโอนย้ายระหว่างทาง เพื่อให้สามารถบรรจุสินค้าลงกล่องได้ถูกต้อง และตรงกับรายการสินค้า เมื่อสแกนสินค้าลงกล่องเสร็จแล้ว ยังสามารถพิมพ์ป้ายแปะกล่องได้ หากพบว่ารายการสินค้าและเอกสารไม่ตรงกัน ระบบจะแสดงข้อความแจ้งเตือน และไม่สามารถพิมพ์ป้ายแปะกล่องได้ เพิ่มประสิทธิภาพการจัดการ และอำนวยความสะดวกในการจัดส่งสินค้าให้กับผู้รับปลายทางอย่างถูกต้องและรวดเร็ว การใช้งานง่ายในไม่กี่ขั้นตอน เมื่อสินค้าทุกตัวมีบาร์โค้ด ระบบจะช่วยตรวจสอบและจัดการได้อย่างแม่นยำ เพียงใช้คอมพิวเตอร์ทั่วไปและบาร์โค้ดสแกนเนอร์ เพียงท่านเลือกเอกสารที่ต้องการจัดส่งสินค้า แล้วทำการสแกนสินค้าทุกตัว หากพบว่าสินค้าไม่ตรงกับเอกสาร ระบบจะมีเสียงแจ้งเตือน ซึ่งสามารถตั้งค่าเสียงแจ้งเตือนเมื่อสแกนสินค้าไม่พบ เพื่อให้การทำงานมีความแม่นยำและราบรื่น เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถจัดการสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยระบบ Bplus ที่ออกแบบมาเพื่อความสะดวกและแม่นยำ เสริมความสามารถในการทำงาน หลังจากสแกนสินค้าครบแล้ว หากต้องการพิมพ์ป้ายแปะกล่อง ท่านเพียงเลือกพิมพ์ป้าย ทำการเลือกรูปแบบป้ายที่ต้องการพิมพ์ และเลือกเครื่องพิมพ์ที่ใช้สำหรับพิมพ์ป้าย เพื่อทำการปิดปะกล่องสินค้าให้เรียบร้อย โดยการใช้งานโปรแกรมจะเริ่มจากการบันทึกเอกสารที่เกี่ยวข้องกับสินค้า ตามงานประจำวันของแต่ละหน่วยงาน จากนั้นเอกสารจะถูกส่งต่อไปยังหน่วยงานจัดสินค้า เพื่อเตรียมการส่งสินค้าให้กับลูกค้า ยกตัวอย่างเช่น การบันทึกเอกสารใบขายสดสำหรับการขายสินค้าสมุดปกอ่อนสีแดงจำนวน สิบ แพ็ค เมื่อท่านบันทึกเอกสารในโปรแกรม Bplus ERP เสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถนำสินค้าจากคลังมาวางที่จุดออกของ และทำการสแกนสินค้าเพื่อบรรจุลงในกล่อง ขั้นตอนเพียงท่านใส่เลขที่เอกสารที่ต้องการแพ็คในโปรแกรม Packing List โปรแกรมจะแสดงรายละเอียดสินค้าตามเอกสารที่ท่านเรียก เมื่อท่านทำการสแกนสินค้าจะเห็นได้ว่ารายการที่ถูกสแกนจะหายไปจากหน้าจอทีละรายการ เพื่อยืนยันว่าเอกสารและสินค้าตรงกันถูกต้อง เมื่อบรรจุสินค้าในกล่องเรียบร้อยแล้ว และต้องการปิดกล่องเพื่อเริ่มสแกนกล่องถัดไป ให้กดปุ่ม End หลังจากสแกนสินค้าครบทุกรายการ หากต้องการปิดกล่องและพิมพ์เอกสารแปะกล่อง ให้กดปุ่ม Page Down ซึ่งจะช่วยให้การทำงานสะดวกและลดข้อผิดพลาด หากยังพบรายการค้างอยู่ที่หน้าจอ แสดงว่าเป็นรายการที่ไม่ตรงกับเอกสาร และไม่สามารถปิดกล่องได้ ให้ส่งรายการชุดนั้นกลับไปยังต้นทาง เพื่อดำเนินการตรวจสอบและแก้ไขใหม่ก่อน หลังจากแปะกล่องเรียบร้อยแล้ว ถัดไปจะเป็นการพิมพ์ใบปะกล่องและ Packing List หากท่านต้องการพิมพ์ใบปะกล่องให้กดปุ่ม เอฟ เจ็ด เพื่อพิมพ์ใบปะกล่อง ซึ่งจะแสดงจำนวนสินค้าทั้งหมดในกล่องและจำนวนกล่องที่จัดส่ง และหากต้องการพิมพ์ใบ Packing List ให้กดปุ่ม เอฟ แปด ซึ่งจะช่วยให้ท่านสามารถพิมพ์เอกสารที่มีรายละเอียดสินค้าในกล่องได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว Bplus Packing List ระบบจัดการสินค้าแม่นยำ ไร้ผิดพลาด จัดสินค้ารวดเร็ว ถูกต้อง แก้ปัญหาจัดเกิน จัดขาด หรือหยิบผิด ควบคุมการออกคลัง ลดทุจริต ลดค่าใช้จ่าย จัดส่งผิดพลาด พิมพ์ใบปะกล่องและ Packing List อัตโนมัติ แสดงสถานที่ส่ง เลขที่กล่อง รายละเอียดสินค้า น้ำหนัก จำนวนชิ้น ป้องกันปัญหาสินค้าขาดเกิน ตรวจสอบความครบถ้วนของเอกสาร สร้างระบบทำงานโปร่งใส ตรวจสอบได้ ลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพคลังสินค้า เพิ่มความพึงพอใจลูกค้า ส่งผลยอดขายและกำไรพุ่ง ประโยชน์เชิงบริหาร ลดความสับสนและผิดพลาดในการทำงาน สร้างระบบการทำงานที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ ลดต้นทุนจากการจัดการคลังสินค้าที่ไม่มีประสิทธิภาพ เพิ่มความพึงพอใจลูกค้า ส่งผลยอดขายและกำไรเพิ่มขึ้น พร้อมใช้งานกับทุกเอกสารจัดส่ง สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ฝ่ายขาย ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม สี่ ห้า เก้า แปด ศูนย์ ไลน์ แอท เซลบีพัท